สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับท่านที่ไม่ได้สนใจการประชุมเชิงสัมมนาออนไลน์นะครับสามารถกดข้ามไปในนาทีที่สองนะครับเพื่อจะติดตามเนื้อหาสำหรับคลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับท่านที่เคยประชุมเชิงสัมมนาออนไลน์กับผมนะครับสองตอนที่แล้วและสนใจตอนที่สามนะครับซึ่งเป็นตอนต่อจากสองตอนที่แล้วก็ต้องบอกว่าต้องรอเวลาสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าตอนที่สามจะพูดถึงเหตุการณ์สถานการณ์ที่ผมคาดการณ์ผ่านมุมมองวงการนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะหลังตลาด crash นะครับหลังเกิดเศรษฐกิจที่เรียกว่า Great Reset ขึ้นนะครับอะไรจะเกิดขึ้นตามมาในทศวรรษ สองพันยี่สิบ เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นในขณะนี้ยังไม่เกิดนะครับก็ยังไม่ทำนะแต่ว่าขณะนี้มีอาการแทรกซ้อนในเรื่องของสงครามนะที่เกิดขึ้นนะครับก็ติดตามดูกันนะครับ สำหรับท่านที่นะเป็นผู้รับชมทั่วไปนะครับที่ยังไม่ค่อยรู้เข้าใจนะเกี่ยวกับเรื่องของระบบการเงินโลกนะครับเงินสร้างขึ้นมาได้อย่างไรนะจากอดีตมาถึงปัจจุบันนะครับก็แนะนำนะครับอันนี้ก็เป็นคอร์สสัมมนาออนไลน์นะครับที่มีค่าใช้จ่ายนะครับท่านสามารถนะสมัครเข้ามานะครับรับฟังนะสัมมนาออนไลน์ได้นะครับ Concise of Money for People นะครับสรุปสาระสำคัญของเงินสำหรับคนทั่วไปนะครับจะจัดขึ้นในเสาร์ที่ สิบเก้า มีนาคม หกห้า เวลา สิบแปดจุดสามศูนย์ ถึง ยี่สิบเอ็ดจุดสามศูนย์ น นะครับ สามชั่วโมงเต็ม ท่านที่สนใจติดต่อผ่านเข้าใน ไลน์ ไอ ดี ผมนะครับ เซ เก้าห้าเก้าเก้า นะครับในการประชุมเชิงสัมมนาออนไลน์นี้จะมีเนื้อหานะสำคัญดังนี้นะครับคือความสำคัญของเงินการสร้างเงินจากอดีตสู่ปัจจุบันเงินกับหนี้สินเงินกับอำนาจเศรษฐกิจมหภาคและเศรษฐกิจจุลภาคเงินกับเศรษฐกิจเงินคือความชั่วร้ายใช่ไหม เงินจากระบบธนาคารกลางนะปัญหาเศรษฐกิจและการเงินขณะปัจจุบันการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจและการเงินแห่งศตวรรษ ครับวันนี้ก็จะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของเศรษฐกิจการเงินนะครับก็ฟังมาจากนะนักวิเคราะห์ต่างชาตินะครับระดับตำนานนะครับคุณจิมโรเจอร์นะครับ เขาก็มองเรื่องของตลาดหุ้นสหรัฐนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะมีโอกาสที่จะสูงขึ้นอีกครั้งหรือเปล่า และอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายหรือไม่นะครับซึ่งผมก็ได้ฟังนะการวิเคราะห์ของคุณจิมโรเจอร์มาหลายปีแล้วนะครับนะก็ต้องบอกว่าเขาก็เล่าให้ฟังนะเข้าใจได้ง่ายนะ แล้วก็ทองคำเนี่ยอาจจะลงอีกหรือเปล่านะหลายท่านเนี่ยจะรอซื้อทองคำนะก็คิดอยู่ว่าราคาทองคำตอนนี้มันสูงอยู่เอ๊ะจะเข้าซื้อเนี่ยมันคุ้มหรือไม่คุ้มนะครับแล้วราคาทองคำเนี่ยนะมันจะมีสิทธิ์นะร่วงลงกว่านี้อีกไหมนะจะได้ช้อนซื้อนะครับ ก็ต้องบอกว่ามุมมองของคุณจิมโรเจอร์เนี่ยก็มองว่าตลาดหุ้นสหรัฐนะครับนะหลังจากถ้าสงครามนะในยูเครนเนี่ยนะครับมันสิ้นสุดลงเนี่ยเราจะมองเห็นนะครับว่าตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยจะวิ่งสูงขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะแล้ว ในมุมมองของเขานะครับอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายนะเขาพูดเองนะครับว่าโชคดีนะถ้าโชคดีเนี่ยนะตลาดหุ้นสหรัฐขึ้นสูงอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะเขาจะทำการ short ก็คือการขายออกก่อนนะแล้วค่อยช้อนซื้อที่หลังนั่นเองนะครับแต่หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเกิดสภาวะที่ตลาดหุ้นเนี่ยมัน crash นะครับก็คือลงมาแรงนั่นเองนะนี่คือสิ่งที่นะนักวิเคราะห์ระดับตำนานนะครับอย่างคุณจิมโรเจอร์นะครับได้พูดคุยนะให้สัมภาษณ์กับทางพิธีกรรายการหนึ่งนะผมได้ยินได้ฟังนะครับก็นำมาแบ่งปันกัน แล้วคำถามก็คือว่าทองคำเนี่ยอาจจะลงอีกหรือไม่นะมุมมองของคุณจิมโรเจอร์นะครับเขาก็มองว่า นะตัวทองคำเองเนี่ยนะครับเขาก็บอกว่าถ้าเกิดเขาโชคดีนะอันนี้ผมก็ต้องบอกก่อนนะครับ ก็คือการพูดคุยของเขาเนี่ยนะเขาก็ใช้คำว่าถ้าเขาโชคดีนะ เอ่อเขาก็คาดการณ์ว่าราคาทองคำเนี่ยอาจจะลงอีกและเขาโชคดีเขาก็จะเข้าไปช้อนซื้อนะก็ผมก็เห็นด้วยนะ แต่สำหรับผมแล้วเนี่ยปัจจุบันเนี่ยผมจะถือทองคำไว้เลย สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในสินทรัพย์นะการลงทุนของตัวเองนะครับเทียบกับสินทรัพย์ทั้งหมดนะแต่ถ้าเกิดว่าเรามีส่วนเกินเนี่ยนะเราก็จะถือทั้งสัดส่วนเงินสดและทองคำไว้นะแล้วพอถึงเวลานะถ้ามีจังหวะดีอย่างที่คุณจิมโรเจอร์พูดถึงนะว่าราคาทองคำในมุมมองเขาอาจจะย่อลงอีกครั้งหนึ่ง นะครับเขาก็จะเข้าซื้อในช่วงเวลานั้นซึ่งผมว่าคาดหวังไว้เช่นนั้นเหมือนกันนะครับก็จึงเตรียมเงินสดไว้นะ เพราะฉะนั้นในช่วงเวลาอย่างนี้นะผมก็ต้องบอกว่าความผันผวนไม่แน่นอนเนี่ยเราควรจะถือทองคำไว้ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะส่วนใครจะซื้อเพิ่มเติมเนี่ยนะอาจจะรอจังหวะนิดนึงนะของการเกิดสภาวะอาจจะเป็นการแครชของตลาดนะแล้วเกิดสภาวะหลุมอากาศขึ้นซึ่งผมพูดมาหลายหลายครั้งนะหลายเดือนที่แล้วด้วยซ้ำไป ว่าถ้าเกิดสภาวะหลุมอากาศขึ้นมาเนี่ยเราก็อาจจะสามารถนะเข้าไปนะซื้อทองคำนะได้อีกครั้งหนึ่งนะเป็นรอบสุดท้ายก่อนที่มันจะพุ่งทะยาน นะออกไปสู่พระจันทร์นะครับเพราะฉะนั้นในสภาวะที่มีความไม่แน่นอนสูงนะทั้งภาวะที่เราเห็นนะวิกฤตสงครามเราเห็นราคาทองคำพุ่งขึ้นมาแล้วนะราคาหุ้นก็ลงนะครับกับสภาวะที่เงินเฟ้อยังพุ่งสูงอยู่อย่างเงินเฟ้อสหรัฐเนี่ยล่าสุด เจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับในขณะที่ทางธนาคารกลางยังถกเถียงอยู่ว่าจะขึ้นอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้า หรือ ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะซึ่งน้อยมากนะครับถ้าเทียบกับเงินเฟ้อที่ขึ้นไปถึง เจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ และการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยก็คือเหมือนกับการลงจอด นะของเครื่องบินนั่นก็คือทั้งลดความเร็วทั้งปรับเพดานบินเนี่ยก็มีโอกาสนะที่ภาวะเศรษฐกิจที่อ่อนไหวขนาดนี้เปราะบางขนาดนี้ นะจะทำให้ การขึ้นอัตราดอกเบี้ยในแต่ละครั้งนะมีความสุ่มเสี่ยงนะที่อาจทำให้เกิดการแครชของตลาดได้ นะทำให้เศรษฐกิจเนี่ยมันเกิดสภาวะที่ถดถอยได้นะเพราะฉะนั้นนี่คือสภาวะซึ่งผมได้พูดไว้ตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว หกสี่ นะไว้ทุกท่านเนี่ยนะต้องมองนะประเด็นเรื่องของการเอ่อเร่งทำ taper นะแล้วก็ลด คิว อี และเตรียมขึ้นดอกเบี้ยเนี่ย ก็ให้ทุกท่านเนี่ยให้มองหาหาทางหนีทีไล่ไว้แล้วกันนะเพราะทุกครั้งที่มีการปรับขึ้นดอกเบี้ยก็ดีนะหรือมีการเปลี่ยนแปลงนโยบายทางการเงินก็ดีในขณะที่เงินเฟ้อยังพุ่งไม่หยุด นะครับยังสูงอยู่ในขณะนี้เนี่ยนะมันมีความสุ่มเสี่ยงนะจึงควรจะมองทางออกกันไว้ดีๆกระจายทรัพย์สินไว้ในสินทรัพย์ที่แท้จริงดีๆนะถือทั้งเงินสดและทองคำไว้นะครับแล้วก็หาที่นั่งนะหาเข็มขัดนิรภัยอ่ะนะคาดเอาไว้ดีๆนะเพราะว่ามันมีโอกาสที่เราจะเห็นราคาสินทรัพย์ต่างๆแกว่งไปแกว่งมาอย่างที่เราเห็นในทองคำแล้วนะอย่างที่เราเห็นในหุ้นในบิตคอยน์แล้วในช่วงตั้งแต่ปลายปี หกสี่ เข้ามาถึงต้นปี หกห้า นะซึ่งมันมีความผันผวนทั้งทางด้านเศรษฐกิจการเงินเงินเฟ้อข้าวของสินค้าพุ่งสูงขึ้นนะแล้วก็เรื่องของความขัดแย้งสงครามนะเพราะฉะนั้นเราจะมองเห็นว่าไอ้เครื่องบินนะเศรษฐกิจเนี่ยมันกระเด้งกระดอนกระเด้งกระดอนเหมือนตกหลุมอากาศอะนะแล้วมันมีโอกาสที่มันอาจจะลงจอดไม่ใช่เป็น soft landing ก็ได้นะจะเป็น hard landing แล้วก็แล้วก็พังได้เลยนะมันเหมือนกับ ตอนนี้ทุกอย่างมันเหมือนกับมันขึ้นกับเวลานะการถอดไอ้สลักระเบิดเนี่ยนะว่าจะสามารถนะถอดสลักได้หรือไม่ได้ นะซึ่งก็สุ่มเสี่ยงมากนะครับซึ่งผมก็ได้พูดได้ฟังจากมุมมองบูรณาการที่มามองจาก สามเหลี่ยมสามมุมของเหตุปัจจัยทาง fundamental เหตุปัจจัยพื้นฐาน technical นะครับข้อมูลทางสถิตินะครับพวก cycle วงล้อวัฏจักรแล้วก็ทาง sentimental นะเหตุการณ์สถานการณ์ต่างๆนะพฤติกรรมต่างๆของผู้คนนะของนักลงทุนต่างๆนะมันก็เหมือนลิ่มอะที่บีบอัดเข้ามาตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว หกสี่ นะครับเข้ามาถึงต้นปีนะครับหกห้านะซึ่งผมก็มองไว้ถึงเจ็ด option นะเจ็ดรูปแบบนะแต่ผมก็มองว่ามันเป็นไปได้นะในรูปแบบที่ สี่ ห้า หก นะมากที่สุดซึ่งขณะนี้ก็เข้ามาถึงในรูปแบบที่ ห้านะรูปแบบที่สี่ที่ห้าแล้วนะก็มีสิทธิ์นะทั้งปีเนี่ยสรุปนะครับปีหกห้าทั้งปีเนี่ยนะครับก็ระวังดีๆนะว่าจะเป็นอย่างไรนะก็เตรียมตัวให้พร้อมนะครับฟังพิจารณาก่อนแล้วค่อยเชื่อนะครับขอขอให้โชคดีนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ